สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับทาง Giffarine Channel กับรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจ Giffarine จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ Giffarine รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมตัวอย่างกันครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยบางทีมาจากการมองเห็นอนาคตของคนที่เรารักมากกว่านะคะภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาพยนตร์โฆษณาที่ตั้งใจจะให้คนเป็นแม่ คนเป็นพ่อเนี่ยได้มีโอกาสมองเห็นนะคะว่าสิ่งที่เขาสร้างอาจจะเป็นของลูกเขาจริงๆและในอีกมุมกลับหนึ่งเนี่ยภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ก็อยากจะแสดงความภาคภูมิใจของกิฟฟารีนที่มีต่อคุณปิยณัฐด้วยนะคะเพราะว่าก็เป็นตัวแทนหนึ่งของคนรุ่นใหม่ของเราอีกหลายๆคนที่สานต่อความฝันของคุณพ่อคุณแม่
คือจากที่ Giffarine เป็นรายได้หลักของครอบครัวครับ พอคุณแม่ป่วยเนี่ยเราก็เข้าใจว่ารายได้ของเราเนี่ยมันจะหดหายไป รายได้ที่เคยได้ก่อนจะประสบอุบัติเหตุนะครับคุณหมอในช่วงที่คุณแม่พักฟื้นเนี่ยมันมีรายได้ในเท่าเดิม ก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ในช่วงที่คุณแม่ประสบอุบัติเหตุพักฟื้นก็ยังมี 15,000 ถึง 20,000 แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่มันสามารถขึ้นไปที่ 25,000 30,000 ได้ครับ
จากการใช้โทรศัพท์ในการทำงานของคุณแม่
ใช่ครับ
นัทเองเนี่ยทำงานมาตั้งแต่อายุ 11 12 นะและแรงบันดาลใจที่ทำอ่ะแน่นอนที่สุดเราเพื่อครอบครัวแต่วิธีการรักษาไม่ให้มันแกว่งอายุก็น้อยเงินก็เยอะสิ่งเร้าเนี่ยมันก็มากทำไมเราถึงพาตัวเองให้ขยันได้ตลอดเวลาและมีแรงบันดาลใจไม่เคยตกหล่นเลยอะฮะ
ท่านจะได้พบกับพรีเซนเตอร์ของโฆษณาครับ คุณปิยณัฐ บัวประดิษฐ์ครับ ซึ่งจะมาบอกว่าธุรกิจนี้สามารถสร้างได้จริง และเป็นมรดกที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณแม่นั้นมอบมาให้ จะเป็นอย่างไรนั้นช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ